อุทาหรณ์เตือนใจเคสน้ำปลาร้าแม่อีพินที่เป็นข่าวครึกโครมอยู่ตอนนี้ มันสอนอะไรเราบ้าง คือผมบอกไว้เลยนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำเนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องตระหนักไว้ให้ดีเลยคือ อย่าโลภกับออเดอร์ใหญ่ ๆ โดยเฉพาะออเดอร์ที่ยังไม่ได้ตังค์ โดยเฉพาะออเดอร์ที่ยังไม่ได้ตังค์ออเดอร์ที่เขาสามารถ cancel ได้อะไรเงี้ย คุณอย่าไปโลภอย่าไปสร้างโรงงานอะไรมา เพราะมันคือเงินในอนาคตที่คุณกำลังเอาอนาคตของตัวคุณด้วยอะ ไปแขวนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการกู้โน่นกู้นั่นกู้นี่ไปซื้อมาทำสุดท้ายเขา cancel ถึงแม้ว่าคุณจะไปฟ้องร้องเอาได้ทีหลัง แต่คุณก็อย่าหวังมากครับ เพราะในทางกฎหมายนะ คือเอาง่ายๆทางคนสั่งเขาก็มีวิธีทำให้เขาไม่เสียตังค์อยู่เหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้น อย่าโลภนะฮะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป และจะไม่เป็นอย่างโรงงานน้ำปลาร้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ